สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมหลังจากที่ผมมาได้มาตกปลาหลายอาทิตย์นะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับฝนตกหนักนะครับ ติดต่อกันหลายวันนะครับ ผมก็มาได้มาตกปลาแต่อย่างใดนะครับสำหรับในทริปนี้ก็มาตกปลาที่เขื่อนบ้านลานนะครับ ผมก็บอกว่าวันนี้จะเป็นจะได้พ่องนะครับ ของแบบนี้มันก็ต้องมาลองครับ ได้ปลาไม่ได้ปลาก็ถือว่าปัจจัยประเด็นสำคัญครับ ถือว่าเรามาพักผ่อนนะครับ ผมมาพักผ่อน หลังจากที่ทำงานเหนื่อยๆมาทั้งอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อเสร็จเรียบร้อยครับเบ็ดทั้งหมดวันนี้ก็มาทั้งหมด7คันนะครับ เป็นคัน8ฟุตทั้งหมดเลยนะครับใช้ตะขอ2ตะขอนะครับเป็นตะขอเบอร์9นะครับ ผมตอนบรรยากาศตอนนี้ก็ ในช่วงขนาดนี้ก็9โมงนะครับ9โมงตรงพอดีครับ วันนี้ออกบ้านมาสายครับนะ มาดูบรรยากาศรอบๆเขื่อนบ้านลานวันนี้ครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็มีน้าๆ นักตกป๋านั่งกั๋นอยู่สองสามท่านนะครับผม รวมถึงทางด้านนู้นนะครับ ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป๋นเบ็ดของผมนะครับ ทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ ถัดไปก็มีคุณน้าแหมท่านนึ่งครับ นั่งเล่นหน้าดินเหมือนกั๋นนะครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีอยู่สี่ท่านนะครับ สี่ท่านนะครับ ช่วงขณะนี้ลมก็เริ่มมาแล้วครับน้าๆ จุดตี้จะลงเบ็ดในวันนี้นะครับ เปิ้นก็ฮ้องว่าจุดป่าหมากหินนะครับ มันจะเป๋นหมากหินก้อนเล็กๆ นะครับ เป๋นป่าหมากหินลงไปถึงข้างล่างนู่นเลยนะครับน้าๆ นี่วันนี้เฮามาลุ้นกั๋นนะครับผม เดี๋ยวเริ่มลงเบ็ดกั๋นเลย จะได้ยินเสียงกระดิ่งหรือไม่ครับเช้านี้ นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงวันนะครับผม กระดิ่งยังบ่ทำงานเลยนะครับ ส่วนน้าๆท่านอื่นก็เหมือนกันนะครับ ยังบ่มีใผแตกนะครับ สำหรับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าวันนี้ชะตากรรมของผมจะเป๋นใดพ่องนะครับผม จะพยายามหื้อมันถึงที่สุดนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เริ่มหิวข้าวครับ ในช่วงเจ๊า ในต๋อนเจ๊านะครับ ผมก็บ่ได้ทานข้าวมานะครับผม ส่วนในต๋อนเที่ยง ส่วนในต๋อนเที่ยงก็กิ๋นนมครับ <laughs> กิ๋นนมเหมือนเดิม กิ๋นนมกับไข่นะครับ เที่ยงนี้แค่นี้พอ บ่ต้องกิ๋นเยอะครับ อร่อย อร่อย ไข่ต้มเซเว่น อร่อย ไข่ต้มครับ นะ ไข่ต้มกับนม คุณน้าข้างๆ ก็จะเก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับ ป๋าบ่กิ๋นครับ ลมตลอดเลยครับ เบ็ดไปติดหินนะครับ ขาดไปแล้วครับผม ส่วนทางด้านนู้นนะครับ ก็มีน้าๆ มาเพิ่มนะครับ นั่งเล่นสปิวกั๋นอยู่ประมาณห้าหกท่านนะครับ รวมถึงน้าเอกนะครับ น้าเอกก็ลงหน้าดินนะครับวันนี้ ส่วนน้าอ้ายน่าจะพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังบ่มีใผแตกนะครับผม มาลุ้นกั๋นต๋อนบ่ายต่อครับ ต๋อนนี้ผมลงเหยื่อไปสองชุดอยู่นะครับ ลงเหยื่อไปสองชุด นั่งลุ้นกั๋นต่อไปครับ นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับ ยังเงียบอยู่นะครับ ทางด้านนู้นเบ็ดคุณลุง 13 กว่าคันนะครับ ยังบ่แตกนะครับผม ฝั่งนี้ก็นะ ที่อยู่ทางด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เงียบครับวันนี้ บ้านลานนี่เป็นหมายที่เขี้ยวสุดยอดครับ เงียบกริบ กระดิ่งบ่ดังเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มจะมาแล้วครับผม ฝนส่อเค้ามาแล้ว มืดมาแล้วครับ เงียบกริบครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม ตอนนี้ 2 โมง 10 นาทีครับ ฝนก็เริ่มลงมาแล้วนะครับนะ ยังต่ำอยู่เลย วันนี้จะรอดแห้วหรือไม่นะครับ ยังบ่มีใครแตกเลยสักคนครับนะ หน้าดินเงียบกริบครับวันนี้ หนีกลับก็หลายท่านแล้วนะครับ ลองดูกันไปต่อครับผม ยังบ่ยอมแพ้ครับ คลื่นลมก็แรงครับ ป๋ากินดีเกิน เดินแอ่ว <laughs> ฝั่งนู้นก็หนีกลับหลายคนแล้วนะครับ นายเอกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 โมงเย็นครับ ฝนก็หยุดตกนะครับ ดูบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ สดใสนะครับ สวยงาม แต่บ่ฮู้ว่าวันนี้ป๋าจะกินเบ็ดผมหรือไม่นะครับ นั่นนะฮะ เงียบกริบเหมือนเดิม นั่งลุ้นกันต่อไปครับ หลังจากฝนตกเสร็จ เก็บเบ็ดเก็บของเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับในทริปนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าป่ามกลับบ้านนะครับ บ่ได้ตั๋วป๋านะครับผม บรรยากาศวันนี้นี่เงียบกันทั้งเขื่อนเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นทางด้านนี้นะครับ ทางด้านน้าเอกทางนู้นนะครับ ป่ามกันทั่วหน้าครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ น้าๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเต๊อะนะครับผม ถึงบ่ได้ตั๋วป๋านะครับ ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ ก็บ่ได้ท้อนะครับ บ่ได้ท้อ บ่ได้ถอยนะครับ สู้ต่อนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ตาเขียวแล้วครับผม สวัสดีครับ เก็บของดีกว่า